ข้าเป็นคนใจเสาะ เป็นคนไม่เอาไหน ที่คลาตาขาวที่สุดในโลกเลย
แล้วนี่คือเขา มัน คือ
คุณชายต้วน หลายปีนี้พ่อเจ้าสบายดีหรือเปล่า ทุกอย่างได้สมหวังไหม
อ๋อ พ่อข้าสบายดีราบรื่นทุกอย่างครับ
นั่นก็ดีแล้ว ดีมาก ไปเถอะ คุณชายช่วยนำทางเราจะไปช่วยหลิงเอ๋อ
อ๋อท่านป้าจะไปเองเลยครับงั้นก็ดีสิครับแต่ว่าท่านป้าจะถอนพิษได้เหรอ
ถอนไม่ได้หรอก
งั้นถ้าช่วยจัวจือมู่ไม่ได้เขาต้องไม่ยอมปล่อยคนแน่ๆเลยอ่ะ
ช่วยคนไม่ได้ แต่ฆ่าคนได้หรือเปล่าล่ะ ไป
อ๋อ
คุณชายต้วน
อ๋อ
พ่อเจ้า มีอนุหลายคนหรือเปล่า
อ๋อไม่มีเลยอ่ะแม้แต่แม่ข้าก็ไม่ได้อยู่กับเขาอ่ะ
อ๋อ งั้นก็ยังฝึกวรยุทธ์ทุกวัน หลายปีนี้ฝีมือก้าวหน้าขึ้นใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ พ่อข้าฝึกวรยุทธ์ทุกวันเลยแต่ว่าฝีมือเป็นยังไงข้าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เขาไม่ทิ้งวรยุทธ์งั้นก็ดีแล้วเอ๊ะคุณชายทำไมเจ้าไม่รู้วรยุทธ์ล่ะ
อาเปา อาเปา
เป็นอะไรเข้า
อาเปาเดี๋ยว อาเปา เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
นี่
เฮ้ย
ท่านลุง ท่านลุงครับ
ว้าว
ว่านโฉ
โอ้ โห
โอ้ เปล่า10 กว่าปีนี้ข้าไม่เคยทอดทิ้งเจ้าแม้แต่น้อยทำไมยังคิดถึงตัวเจิ้นฉุนอีก
ทำไมไม่หลบกระบี่ข้าท่านจงใจใช่ไหม คุณชายต้วนข้าไม่ไปช่วยหลิงเอ๋อแล้วนายอยากก่อเรื่องเองปล่อยฟ้าลิขิตเถอะ
อ้าวแล้ว
ใช่แล้วคุณชายต้วนถ้าไปบอกจัวจือมู่ ว่าสามีข้าสมัยก่อนมีฉายาว่าเทพอาชาจงว่านโฉ ส่วนข้าชื่อว่าการเป่าเป่ามีฉายาว่าโอสถพิษ ถ้าเขากล้าทำอะไรลูกสาวข้าแล้วก็ เราสองผัวเมียจะขอราวีถึงที่สุดเลย
อ๋อครับก็จะไปบอกเขาเดี๋ยวนี้ล่ะ
คุณชายต้วนอย่าเพิ่งไป
อ๋อ
โอ้โอ้
ฝากของนี้ให้พ่อเจ้าให้เขาไปช่วยลูกสาวข้า
ถ้าพ่อข้าออกหน้าช่วยแม่นางจงได้ก็จริงแต่ว่าการไปต้าหลีมันไกลมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วง ข้าจะยืมม้าหนึ่งตัวจะเดินไป5 ลี้จะมีคอกม้าอยู่ ไปขอยืมกับเจ้าของม้าที่นั่นนะบอกว่าข้าสั่งให้ไปจำไว้เอาของนี้ให้พ่อเจ้าให้ได้ล่ะ
มีใครอยู่ไหม
ใครเนี่ย
ข้าน้อยต้วนอี้รับคำสั่งจากจงฮูหยินการเป่าเป่าให้มาขอยืมม้าครับ
ยืมม้าเหรอยืมทำไม
จงหลิงถูกจับ ข้าจะรีบไปช่วยนางอ่ะ
ดังตัวดีไปก่อเรื่องข้างนอกอีกแล้วเหรอ ในเมื่อการเป่าเป่าออกหน้าเจ้าก็ไปจูงเองแล้วกัน มันชื่อกุหลาบดำเสร็จงานแล้วรีบมาคืนข้าละ ข้าจะไม่ออกไป ได้ม้าแล้วจะไปไหนก็ไปเถอะ
ขอบคุณแม่นางมากครับ อ๋อ ถ้าเขาทำงานเสร็จแล้วข้าจะรีบเอาม้ามาคืนให้นะครับ เจ้าเจ้า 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 เจ้า
ไม่ต้องตามนั่นไม่ใช่นาง ไปบ้านดีกว่า
แม่นางคนนั้นมีอันตราย ไม่ได้สิ ต้องรีบกลับไปบอกให้นางรู้ตัว เจ้า เจ้า แม่นางหนีเร็วคนที่ร้ายต่อเจ้า แม่นาง
แหมมาบอกให้รู้
แม่นางพวกมันเข้าไปแล้วอ่ะ แม่นาง พวกมันคิดร้ายต่อเจ้าอ่ะต้องระวังตัวหน่อยนะ
มายุ่งอะไรด้วย ให้ส่งเขา จริง
เดี๋ยว แม่นางแม่นางระวังตัวด้วยนะแม่นาง
ถอยไปถอยไป
ตัวดีดูสิจะไปไหนพ้น รีบไปช่วยคนกลับมาทำไมอีก
ก็รู้ว่าจะมีภัยก็ต้องกลับมาช่วยเจ้าก่อนนะ
ช่วยข้า อาศัยเจ้าน่ะเหรอ เอาชีวิตตัวเองมาทิ้งเราไม่ว่า เสียใจก็สายไปแล้ว
ลูกผู้ชายทำอะไร ขอเพียงมีความถูกต้องไม่มีคำว่าเสียใจหรอก
ความสามารถแค่นี้ถือเป็นลูกผู้ชายเหรอ
โอ้ โห
กลับมาไป
จับเอาไว้
แม่นางปล่อยข้าลงมาได้หรือยังล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มาเรื่องอะไรมาตีข้าแบบนี้ข้าไม่ไปแล้วปล่อยข้าเถอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
กลัวแล้วล่ะสิ ยังกล้าคุยเป็นลูกผู้ชายอีกมั้ย
ย ไม่กลัวลูกผู้ชายก็คือลูกผู้ชายสิอ๋อ อย่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเจ็บนะยังไม่ปล่อยข้าอีกนะนี่ข้าจะด่าเจ้านะเนี่ยข้าด่าจริงๆด้วยช่วยด้วย
จริงก็ด่าสิแต่เล็กจนโตก็ถูกด่าจนชิน
โอ้ ปล่อยข้านะ ปล่อยข้านายผู้หญิงบ้าข้าไม่กลัวเจ้าหรอกข้าเป็นลูกผู้ชายโอ้
ว่าไงยังไม่ยอมแพ้เหรอ ถ้าไม่พูดก็จะตัดลิ้นเจ้าออกมา ชาตินี้ไม่ต้องพูดอีก
นี่ เย็นบ้าจะมาตัดลิ้นข้าจริงๆเลยเนี่ย มาทำบ้าๆนะถ้าตัดลิ้นข้าขาดจะมีปัญญาต่อยข้าใหม่เหรอ
ข้ายังไม่เคยลองนะให้เจ้าทดสอบเป็นคนแรกก็แล้วกัน
ไม่อย่านะ ถ้าตัดลิ้นขาดไม่มีทางต่อใหม่ได้อีกหรอกไม่ต้องลองก็รู้อย่าทดสอบเลยนะนะ
รู้ก็ดีแล้ว
โอ้โหเบาหน่อยดิโอ้ยโอ้โห
ย่า ย่า